บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลนับรวมให้หมดเลยนะหนี้ที่เรามีไม่เกิน2ล้านบาทเข้าร่วมโครงการได้ให้เราผ่อนชำระเป็นยอดเดียวลดดอกเบี้ยให้ก่อนอันดับแรกแค่ฟังลดดอกเบี้ยก็คุ้มแล้วไปเหลือ
สินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินหมดเขตรับสมัคร 28 กุมภาพันธ์ 2566 ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
ครับผม
เงินทองของจริงวันนี้ครับเราจะพูดถึงคลินิกครับ
ครับ
เวลาเราป่วยเนี่ยโค้ชเราก็ไปหาคลินิกหาคุณหมอ
ครับผม
เพื่อที่จะรักษาโรคของเรา
ครับ
แต่เวลาเราป่วยทางการเงินก็จะมีคำพูดว่าคลินิกแก้หนี้
ครับ
เฮ้ยในประเทศไทยคลินิกแก้หนี้คืออะไรครับ
ครับคลินิกแก้หนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานนะครับที่อยู่ในการดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับถ้าเราพูดชื่อให้เต็มคือคลินิกแก้หนี้ by SAM เขาเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการรับจัดการนะปัญหาเรื่องของหนี้เสียต่างๆ <laughs> ไม่ใช่เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะเขาดูแล
แซมนี่ไม่ใช่ชื่อคนถูกไหมฮะ อ๋อเป็นชื่อย่อชื่อย่อ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้หนี้เสียคืออะไรก่อนก็คือหนี้ที่เราไม่ผ่อนชำระเขาแล้ว90วันหรือ3เดือนนะฮะ เพราะว่าเวลาเราไม่จ่ายหรือไม่ชำระหนี้เดือน2เดือนเนี่ยเขาถือว่าอาจจะเกิดเรื่องของความผิดพลาดได้ แต่ถ้าเกิดว่า3เดือนนี่แสดงว่าเอ้ยเอาจริง <laughs> ตั้งใจจริงแล้วว่าจ่ายไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะพอเราไม่จ่าย3เดือนก็จะเป็นหนี้เสียทีนี้คลินิกแก้หนี้เนี่ยเขาก็จะรับจัดการดูแลในส่วนของหนี้เสีย ที่เป็นหนี้ในกลุ่มที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันอย่างเช่นเวลาเรากู้ซื้อบ้านเรามีบ้านเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันอันนี้คลินิกแก้หนี้ไม่ได้ดูแล
อ๋อ
กู้ซื้อรถเรามีรถเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพราะฉะนั้นคลินิกแก้หนี้ไม่ดูแลเพราะฉะนั้นเขาจะดูแลแค่3เรื่องใหญ่ๆก็คือหนี้บัตรเครดิต
ครับผม
นะครับหนี้บัตรกดเงินสด
ครับผม
แล้วก็หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล
โอ้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งนั้นเลยเนี่ย
ซึ่งจริงๆนี่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยแค่นี้ก็เยอะแล้วถ้าใครมีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดและก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่เป็นหนี้เสียไปแล้วคือคุณไม่ผ่อนจ่ายเขาแล้ว3เดือนเนี่ย
<laughs> ครับ
ถือว่าคุณเป็นหนี้เสียแล้วต้องบอกว่า ถ้าเกิดเราสามารถเอาหนี้ที่เป็นหนี้เสียเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบการชำระที่เป็นปกติได้เร็วที่สุดนะก็จะเป็นเรื่องดีนะครับคลินิกแก้หนี้เขาก็จะรับครับบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลเราจะมีกี่ใบกี่รายการนับรวมให้หมดเลยนะถ้ามูลค่าหนี้ที่เรามีติดค้างอยู่ไม่เกิน2ล้านบาท
ครับ ครับ
นะครับสามารถเข้าร่วมโครงการได้
อ๋อ
นะทั้งหนี้ธนาคารและก็หนี้สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารต่างๆใช่
แต่ต้องอยู่ในการกำกับดูแลนี่นอกระบบได้ไหมฮะ
นี่ระบบยังมาไม่ได้ครับนะอันนี้ต้องไปเคลียร์กันเองก่อนนะแต่ถ้าหนี้ในระบบเนี่ยสถาบันการเงินแทบจะทั้งหมดแล้วเข้ามาอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ คือแทนที่เราจะเดินเข้าไปคุยกับสถาบันทางการเงินซึ่งเป็นผู้ให้สินเชื่อกับเรา
ครับ
ไม่ต้องก็ได้
มีอีกทางเลือกหนึ่ง
อ๋อเดินเข้าคลินิกเลย
ก็คือมาที่นี่ ใช่ใช่
รวบตึงไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่เป็นหนี้เสียเคนมันจะมีลักษณะแบบนี้คือมีบัตรเครดิตอยู่4ใบแล้วเสียใบเดียวแล้วก็ใช้ดีอีก3ใบมักจะไม่เป็นแบบนั้น
ครับ
มักจะค่อนข้างจะเหมาอะนะ
ทั่วถึงทั่วถึง
ทั่วถึงเรียกว่าการเงินเราเละไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเละปุ๊บเราอยากจะจัดระเบียบนะครับเราเอาหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคลรวมๆกันปุ๊บเข้ามาติดต่อที่คลินิกแก้หนี้ถ้ามูลค่าไม่เกิน2ล้านถูกไหมเขาก็จะทำการปรับรูปแบบการผ่อนชำระใหม่
ฮะ ครับ อื
เดิมเรามีหนี้บัตรเครดิต 3-4 ใบถูกไหมต้องส่ง 3-4 ที่ถูกไหมแล้วก็เป็นหนี้เสียไปแล้วหยุดส่งไปแล้วเนี่ยเราก็เอาทั้งหมดเข้ามารวมที่เดียวคลินิกแก้หนี้ก็จะปรับให้เราผ่อนชำระเป็นยอดเดียว
โอ้
นะโดยไอ้ยอดนี้เนี่ยเขาจะทำการลดดอกเบี้ยให้ก่อนอันดับแรกแค่ฟังลดดอกเบี้ยก็คุ้มแล้วก็คือดอกเบี้ยมันจะลงไปเหลือ 3-5% จากเดิมเราส่งบัตรเครดิต 16 บัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคล 25 เฮ้ยลงมาเหลือ 3-5 แล้วก็ยืดหนี้ออกให้เป็น 10 ปี
ครับ
10 ปีเนี่ยนะครับมันต้องบอกเลยว่าผ่อน 10 ปีเนี่ยก็คือยิ่งผ่อนบางลง
อืม
นะแต่เราจะโปะเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราพร้อม
ครับ
นะครับโดยปกติถ้าเรามีหนี้รวมกันประมาณสัก100,000ก็ตกผ่อนเดือนละประมาณ1,000 กว่าบาท
โอ้ก็โอเคอยู่นะ
ซึ่งตัดทั้งต้นและดอก
โอ้สุดยอดเลย
นะเพราะฉะนั้นจุดเด่นของคลินิกแก้หนี้คือเรากลับมารวมนะทำให้การเงินของเรากลับมาเป็นปกติ
ฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว
นะแล้วทยอยผ่อนไปพร้อมเมื่อไหร่ก็เคลียร์
ไอการเข้าไปเจรจากับคลินิกแก้หนี้เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ เครดิตของเราในเครดิตบูโรมันตัวแดงไหมหรือมันเป็นยังไงฮะ
อ๋อต้องบอกอย่างนี้ครับว่าด้วยความที่ก่อนที่เขาจะมาที่คลินิกแก้หนี้เนี่ยเขาเป็นหนี้เสียไปแล้ว
ฮะ อ๋อ
เขาเป็นหนี้เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นในข้อมูลเครดิตเนี่ยเขาก็จะมีการลงบันทึกว่าเป็นสถานะการชำระล่าช้า 90 วันขึ้นไป
ก็คือเรียบร้อยแล้ว
เดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ 90 วันถูกไหม120 วัน 150 วันคือถ้าเกิน 90เนี่ยถือเป็นหนี้เสียหมดเขาก็จะลงข้อมูลในเครดิตบูโรแบบนี้
ครับผม
แต่ถ้าเรามีการเข้าไปเจรจาปรับเรื่องของการผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยสถานะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นว่าอยู่ในระหว่างการปรับเงื่อนไขการผ่อนหรือเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ถามว่ามันเป็นสภาวะที่เราจะไปกู้อะไรต่อได้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่ายัง
อืม
เพราะว่าคุณยังมีหนี้เสียอยู่ถูกไหมแต่ว่าเรากำลังเข้าสู่รูปปกติอดทนผ่อนอีกนิดนึงเดี๋ยวเราพอเคลียร์หนี้จบปุ๊บเราก็จะกลับมาเป็นคนที่มีสถานะการเงินปกติ
อ๋อเข้าใจ
แล้วก็จะมีโอกาสกลับเข้าสู่สินเชื่อได้
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆการเข้าไปอยู่ในคลินิกแก้หนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ตรงที่สุดเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โค้ชแนะนำสรุปนิดนึงครับ
ครับสำหรับคนที่มีปัญหาหนี้เสียนะครับบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับอยากให้ลองติดต่อทางคลินิกแก้หนี้ดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะเรียกว่าปรับเปลี่ยนสถานะที่เป็นหนี้เสียเนี่ยกลับเข้ามาผ่อนชำระให้เป็นปกติตรงนี้ก็ได้ส่วนลดในเรื่องของดอกเบี้ยระยะเวลาในการผ่อนที่ต่ำนะครับทำให้เราผ่อนได้ง่ายขึ้นและเมื่อเราผ่อนจบเคลียร์จบเนี่ยเราก็จะสามารถกลับมามีเครดิตที่ดีได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาก็ให้อยากให้รีบติดต่อนะครับจะได้แก้ปัญหาได้ส่วนใครที่อยู่ในโครงการอยู่แล้วนะครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือหนี้ที่เราต้องผ่อนเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วดังนั้นรักษาวินัยและผ่อนให้ต่อเนื่องนะครับถ้าติดปัญหาอะไรก็ลองปรึกษาเขาดูเผื่อจะได้แก้ไขได้นะครับมีหนี้เคลียร์ได้เราจะได้กลับมาเป็นคนที่มีเครดิตที่ดีครับ
ครับวันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจในแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับนี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงนะครับหากคุณผู้ชมนะฮะโดนข่มขู่ไม่ว่าจะจากเจ้าหนี้ก็ตามนะฮะหรือว่าจากใครก็แล้วแต่นะข่มขู่บอกว่าเนี่ยถ้าคุณไม่ทำตามแบบนี้ 1 2 3 4 เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ 1 2 3 4 ไม่ว่าจะเป็นการเอาข้อมูลส่วนตัวมาเผยแพร่นะหรือว่าพวกคลิปลับต่างๆคลิปอนาจารนะครับถ้าไม่ทำตามเราเราจะทำแบบนี้อันนี้คุณผู้ชมครับในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหายที่โดนข่มขู่เราสามารถทำอะไรได้บ้างมาติดตามกันเลยนะครับหากคุณโดนข่มขู่นะไม่ว่าจะเป็นข่มขู่ให้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีความผิดในการทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ถ้าการข่มขู่มีการข่มขู่บอกว่าจะเปิดเผยความลับแล้วเรียกรับเงินแล้วก็อันนี้จะเป็นฐานความผิดนะครับรีดเอาทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทเลยนะครับหากคุณผู้ชมโดนข่มขู่นะครับขั้นตอนในการดำเนินการทำตามนี้เลยนะครับคือ 1 หลักฐานในการโพสต์ข่มขู่คุณนะครับคุณเก็บเอาไว้เลยข้อที่2ครับโปรไฟล์ของคนที่ขู่คุณนะครับถ่ายเอาไว้เลยนะครับให้ชัดเจนเลยว่าโปรไฟล์คนนี้แหละคนนี้เป็นคนขู่เราข้อที่3ครับประวัติการสนทนานะฮะแชทต่างๆหรือการบันทึกเสียงตอนถูกข่มขู่นะฮะถ้าท่านบันทึกเอาไว้ตรงนี้ก็นำมาเป็นหลักฐานในการที่จะแจ้งความได้นะครับหลังจากที่รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับก็นำหลักฐานเหล่านี้ไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและแจ้งความดำเนินคดีเลยนะครับถ้าถูกข่มขู่เก็บหลักฐานทุกอย่างอย่างที่ผมพูดเอาไว้และดำเนินคดีได้ทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7HD วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ